เรามาเริ่มเรื่องกันด้วยเช้าวันหนึ่งในเดือนธันวาปี 1939 ครับ ผู้หญิงชาวอิตาเลียนคนหนึ่งครับ เอาเป็นว่าเขาชื่อว่าฟอสติน่าละกัน ฟอสติน่ากำลังดื่มไวน์ฉลองกับเพื่อนสนิทของเขาอยู่ครับ เช้าวันนี้เป็นเช้าที่น่ายินดีครับ ทั้งสองคนกำลังเฉลิมฉลองให้กับการเริ่มต้นใหม่ ฟอสติน่ากำลังจะแต่งงาน ในที่สุดความฝันของฟอสติน่าก็เป็นจริง เขากำลังจะมีสามี เขากำลังจะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง หลังจากดื่มกันไปได้สักพักครับ แอลกอฮอล์ก็เริ่มออกฤทธิ์ ฟอสติน่าที่กำลังตื่นเต้นดีใจ ก็ค่อยๆสงบลง ดวงตาค่อยๆหนักขึ้น แล้วก็ปิดลงอย่างช้าๆ ภาพทุกอย่างมันเริ่มจะมืดลง ภาพสุดท้ายที่ฟอสติน่าเห็นครับ คือเลโอนาเพื่อนรักของเขาที่กำลังเดินตรงเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ ในมือถือขวานที่กำลังง้างสุดมือ แล้วภาพก็ตัด เรื่องราวของเราในวันนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของเพื่อนรักนักถือขวานคนนี้ละกัน นี่คือ Leonarda Cianciulli ครับ แต่ผมจะเรียกเขาว่าลีโอนาละกัน เพื่อความง่ายลีโอนาเป็นแม่บ้านชาวอิตาเลียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับแหมเสียงโคตรสูง ที่เพิ่งย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในเมืองเล็กๆในอิตาลีเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าคอเลโก เขาเปิดร้านขายสบู่เล็กๆ ทำสบู่ขายให้กับคนในชุมชน เลโอนาเป็นผู้หญิง friendly ใจดี ชอบแบ่งปัน ชอบทำเค้ก ชอบทำขนมไปแจกเพื่อนบ้าน แถมเลโอนายังเป็นผู้ฟังที่ดี ที่คอยรับฟังปัญหา แล้วก็คอยให้คำปรึกษากับพวกแม่บ้านที่แวะมาเมาท์มอยที่ร้านของเขาเป็นประจำ เลโอนาเป็นที่รักของทุกคนครับ แต่ว่าภายใต้หน้ากากของเพื่อนบ้านผู้แสนดีคนนี้ ก็มีอดีตที่ดำมืดซ่อนอยู่ เราย้อนเวลากลับไปช่วงปี 1894 ครับ เด็กหญิงลีโอนาลืมตาดูโลก แต่ว่าโชคร้ายของเลโอนาครับ เขาเป็นเด็กที่ไม่ได้เกิดมาจากความสมัครใจของแม่ตัวเอง เพราะงั้นครับเลโอนาโดนแม่ของตัวเองเกลียดตั้งแต่ยังไม่ออกมาจากมดลูกด้วยซ้ำพอเกิดมาได้ 6 ปีครับ พ่อของเลโอนาก็ตาย แม่ก็ไปแต่งงานใหม่ ครอบครัวใหม่ก็เกลียดเลโอนาที่เป็นลูกติดมาด้วยเหมือนกับแม่ตัวเอง เลโอนาที่ไม่เคยได้รับความรักความอบอุ่นจากแม่ของตัวเอง ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย ในที่สุดเขาก็ไปพบรักกับผู้ชายคนหนึ่งครับ แต่ว่าผู้ชายคนนี้แม่ไม่ปลื้ม เลโอนาที่เขาอยากจะหนีจากแม่ใจร้าย อยากจะหนีจากครอบครัวที่มีแต่จะมอบความเกลียดชังให้กับเขาเนี่ย ก็หนีไปแต่งงานกับผู้ชายที่ตัวเองรัก แม่ของเลโอนาโกรธมากครับ เขาไล่เลโอนาออกจากวงตระกูล ตัดเลโอนาจากกองมรดก แล้วก็แช่งสาปส่งลูกตัวเอง ขอให้ชีวิตมีแต่ความหายนะ เลโอนาที่ในที่สุดได้ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของตัวเองมีครอบครัวเป็นของตัวเองสักทีก็พบว่าเขายังหนีแม่ของตัวเองไม่พ้นอยู่ดีดูเหมือนว่าคำสาปที่แม่สาปส่งเขาไว้มันจะเป็นของจริงเพราะว่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับชีวิตของเลโอนามีแต่ความซวยมาเยือนอยู่เรื่อยอยากจะมีลูกก็มีไม่ได้เลโอนาที่ตั้งท้องลูกทั้งหมด17 ครั้งแท้งลูกไป3ครั้งตายไป10คนลูกที่อยู่รอดมาได้จนโตมีแค่4คนเท่านั้นระหว่างเลโอนาไปทำงานก็ด้านไปทำบัญชีปลอมแล้วก็โดนจับได้ติดคุกฐานฉ้อโกงอันนี้ทำเลวไม่ขึ้นเองโทษแม่ไม่ได้พอออกมาจากคุกครับอ่ะย้ายบ้านหนีซวยแล้วกันไปเริ่มต้นใหม่ที่เมืองอื่นกันดีกว่าปรากฏว่าเมืองที่ย้ายไปครับเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ตามไปถล่มบ้านพังทั้งหลังอีกเลโอนาไม่ไหวแล้วครับพอชีวิตคนเรามันมีแต่เรื่องซวยซ้ำซวยซ้อนซวยแบบไม่รู้จะหันไปพึ่งทางไหนละ เลโอนาก็เลยหันไปหาไสยศาสตร์ครับเขาเริ่มสนใจในเรื่องของการดูดวงเรื่องของมนต์ดำเรื่องของคำสาปทั้งหลาย วันหนึ่งเลโอนาก็ไปหาหมอดูครับเผื่อว่าหมอดูจะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขากันแน่ แม่หมอก็ขอดูมือของเลโอนาครับ และหมอก็บอกว่า หมอเห็นแล้วในมือซ้ายหมอเห็นคุกในมือขวาหมอเห็นโรงพยาบาลจิตเวชสำหรับอาชญากร คือถ้าคุณเป็นเลโอนาคุณจะทำหน้ายังไงครับ แน่นอนเลโอนาไม่เชื่อครับไอ้หมอคนนี้มันไม่แม่นเอาใหม่หาหมออีกคนหนึ่ง หมออีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ว่าเลโอนาจะท้องกี่ครั้งกี่หนก็ตาม ลูกทุกคนที่เกิดมา จะตายกันหมด คนเป็นแม่ที่เสียลูกไปแล้ว13คนเหลือลูกแค่4คน ก็ยิ่งใจเสียเข้าไปอีก เลโอนาก็ย้ายเมืองมาเริ่มต้นใหม่อีกรอบครับที่เมืองเล็กๆที่ชื่อว่าคอเลกโก ทุกคนที่นี่ต้อนรับครอบครัวของเลโอนาอย่างอบอุ่นครับนี่เป็นสถานการณ์ที่เลโอนาไม่คุ้นเคยเอาซะเลยการที่เขามีเพื่อนบ้านแวะเวียนมาทักทายแวะเวียนมาคุยเล่นที่บ้านอยู่บ่อยๆการที่เขาได้ไปงานเลี้ยงงานปาร์ตี้ตามบ้านคนนั้นคนนี้การที่มีเพื่อนฝูงคอยมาขอคำแนะนำขอคำปรึกษาต่างๆนานาร้านสบู่เล็กๆของเลโอนาก็ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนี่เป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานครับในที่สุดชีวิต ก็มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาสักทีหรือว่าคำสาปมันจะจบลงแล้วหรือว่าความซวยทั้งหมดมันจะหยุดลงแค่นี้บางทีการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้อาจจะมีแต่เรื่องดีๆแล้วก็ได้ชีวิตก็สงบสุขไปได้ด้วยดีครับจนอยู่มาวันหนึ่งในปี 1939 ครับสงครามโลกครั้งที่2มาเยือนทหารหลายล้านคนต้องไปตายในสนามรบครับจูเซเป้ พันซาลิดีครับลูกชายคนโตที่ลีโอนารักและหวงแหนที่สุดก็ต้องไปกู้ชาติกับเขาด้วย มีหมายทหารเรียกให้จูเซเป้ไปประจำการ เลโอนาใจสลายครับนี่เขาจะต้องเสียลูกชายไปอีกคนแล้วเหรอหรือว่าคำทำนายของหมอดูที่บอกว่าลูกของเขาจะตายกันหมดเนี่ย มันจะเป็นเรื่องจริงในฐานะคนเป็นแม่ที่เสียลูกไปแล้ว13คน เขาจะทำทุกอย่างครับเพื่อให้ลูกชายสุดที่รักของเขาเนี่ยรอดกลับมาจากสนามรบให้ได้ และแล้วไอเดียบ้าๆก็ผุดขึ้นมาในหัวคุณแม่ผู้สิ้นหวังครับถ้าเขาไม่อยากให้ความตายพรากลูกไปจากเขาแล้วก็ เขาก็แค่ต้องสังเวยชีวิตมนุษย์คนอื่นส่งไปแลกกับชีวิตลูกของเขาแทน แล้วเลโอนาจะสังเวยใครล่ะก็พวกเพื่อนบ้านผู้แสนดีที่แวะเวียนมาทักทายแวะเวียนมาปรึกษาเขาอยู่บ่อยๆนี่ไงเหยื่อคนแรกของเลโอนาครับคือฟอสตินาเซติฟอสตินาเซติครับเป็นผู้หญิงวัยกลางคนอายุ76ปีเข้าไปแล้วแต่ยังไม่ยอมขึ้นคานครับเขาอยากจะแต่งงานเขาอยากจะมีผู้ชายเป็นของตัวเองเขาอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนคนอื่นเขาดูบ้างฟอสตินาก็มักจะมาปรึกษาเรื่องนี้กับเลโอนาอยู่บ่อยๆเลโอนาก็เลยออกอุบายครับว่าเขาหาผู้ให้เพื่อนได้แล้วนะเลโอนาบอกว่าเขาส่งรูปของฟอสตินาเนี่ยไปให้ผู้ชายต่างเมืองคนหนึ่งที่เขารู้จักกันทางจดหมายแล้วผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็ตอบกลับมาว่าเขาชอบผู้หญิงในรูปคนนี้มากเขาอยากจะเจอผู้หญิงคนนี้ไม่สิเขาอยากจะแต่งงานแล้วก็อยากให้ผู้หญิงคนนี้ย้ายมาอยู่กับเขาด้วยเลยฟอสติน่าดีใจจนลืมตัวครับในที่สุดฉันจะได้มีผู้เป็นของตัวเองสักทีไม่ต้องขึ้นคานแล้วเลโอนาก็บอกแผนการต่อครับว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะบางทีเพื่อนๆกับครอบครัวคงจะไม่สนับสนุนให้ฟอสติน่าเนี่ยย้ายไปอยู่ย้ายไปแต่งงานกับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้ที่แม้แต่หน้ายังไม่เคยเห็นหรอก เพราะงั้นครับให้ฟอสติน่าแอบไปแบบเนียนๆเขียนจดหมายหาครอบครัวไว้ล่วงหน้าหลายๆฉบับว่าตอนนี้ชีวิต happy สบายดีไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงและเอามาฝากไว้กับเลโอนา เดี๋ยวเลโอนาทยอยส่งจดหมายอันนี้ให้ ส่วนฟอสติน่าก็แค่เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทางแล้วก็ไปแต่งงานตามความฝันของตัวเองเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยที่ไม่ต้องสนใจทางนี้ พอถึงวันออกเดินทางครับฟอสติน่าก็มาที่ร้านของเลโอนาครับพร้อมกับจดหมายไหนๆจะจากลากันแล้วก็ฉลองซะหน่อยละกันทั้งสองคนก็เปิดไวน์ครับดื่มไวน์ฉลองให้กับการเริ่มต้นใหม่พอแอลกอฮอล์ออกฤทธิ์ฟอสติน่าก็ค่อยๆสงบลงร่างกายเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆดวงตาค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆภาพสุดท้ายที่ฟอสติน่าเห็นก่อนจะหลับไปคือขาของเลโอนาที่กำลังเดินตรงเข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ พร้อมกับขวานในมือฟอสติน่าไม่รู้หรอกครับว่าเขาไม่ได้เปิดประตูเข้ามาในร้านนี้ในฐานะเพื่อนแต่เขาเปิดประตูเข้ามา ในฐานะ เครื่องสังเวย ด้วยความที่เลโอนามี skill แล่เนื้อครับ เขาก็เอาฟอสติน่าเนี่ยมาหั่นเป็น 9 ชิ้น เทใส่หม้อ ใส่โซดาไฟลงไป คนทุกอย่างให้เข้ากัน พอเนื้อเริ่มเป็นก้อนดำๆเหลวๆปุ๊บ ก็เอาหม้อเนี่ยไปเทใส่แทงน้ำทิ้งทำลายหลักฐาน ต่อมาเลือดกะละมังเบอเริ่มที่เหลือจากการแล่เนื้อ เขาก็ทิ้งไว้ให้ตกตะกอนพักหนึ่งรอให้เลือดมันแข็งตัว เสร็จแล้วเอาไปใส่เตาอบ อบให้แห้ง พออบเสร็จปุ๊บ เอามาบดเป็นผง ผสมกับแป้ง น้ำตาล ช็อกโกแลต นม แล้วก็ไข่ ใส่มาการีนลงไปนิดนึง คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน นวดให้เป็นก้อน เสร็จแล้วเอาไปอบอีกรอบ แล้วมันก็จะออกมาเป็นเค้กแสนอร่อยครับที่เลโอนาเอาไปแจกให้เพื่อนบ้านกิน แต่ทีนี้เลโอนาก็มานั่งคิดครับ การที่เขาสังเวยคนแก่ๆใกล้หมดอายุไปแค่คนเดียวเนี่ย มันจะช่วยให้ลูกชายของเขาปลอดภัยได้จริงๆหรอ เลโอนายังไม่ค่อยชัวร์ครับ ขออีกคนแล้วกัน ตอนนั้นมันเป็นช่วงกลางปี 1940 ครับ มีผู้หญิงชาวอิตาเลียนคนหนึ่งครับ ชื่อฟรานเซสกาโซวี เขาเป็นอดีตคุณครูที่ลาออกจากงานมาดูแลสามีที่กำลังป่วยครับ แต่ถึงอย่างนั้นครับ โชคชะตาก็ไม่เข้าข้างเขาครับ สามีของเขาจากไป แล้วก็ไม่ได้เหลืออะไรทิ้งไว้ให้ฟรานเซสกาเลย ตอนนี้ฟรานเซสกาจนมุมครับ งานก็ไม่มี เงินก็ไม่มี เขาต้องหางานทำ และใครล่ะ จะเป็นที่ปรึกษาดีไปกว่าเลโอนาเพื่อนบ้านผู้แสนดีที่สามารถแก้ปัญหาและเป็นที่พึ่งพาของทุกคนในชุมชนได้ ฟรานเซสกาก็เลยไปปรึกษาเลโอนาเรื่องงานครับ ทีนี้ก็เข้าทางเลโอนาเลย เขากำลังมองหาเครื่องสังเวยเบอร์2อยู่พอดี เลโอนาก็เลยออกอุบายครับ ว่าเขาได้ยินมาว่าที่ต่างเมืองเนี่ยกำลังมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งที่เขากำลังเปิดรับสมัครตำแหน่งคุณครูอยู่ เพราะงั้นฟรานเซสกาไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเลโอนาเดินเรื่องให้ ไม่กี่วันหลังจากนั้นครับฟรานเซสกาก็ได้รับข่าวดี เลโอนาบอกว่าเขาหางานให้เพื่อนได้แล้ว เตรียมออกเดินทางได้เลย แต่ด้วยความที่เมืองนี้มันไกล เขียนจดหมายบอกเพื่อนบอกครอบครัวไว้ล่วงหน้าด้วยนะ ว่าตอนนี้ happy สบายดีทำงานใหม่อยู่ แล้วก็ฝากไว้กับเลโอนาก็ได้ เดี๋ยวเลโอนาทยอยส่งให้ เชิญฟรานเซสกาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างเมือง โดยที่ไม่ต้องสนใจข้างหลังเถอะ แล้วก็ตาม step เดิมครับ วันออกเดินทางฟรานเซสกาก็แวะเอาจดหมายไปให้เลโอนาพร้อมกับขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ทั้งสองคนดื่มไวน์ก่อนจากลา และฟรานเซสกาก็กลายเป็นเค้กแล้วก็ถูกเอาไปแจกให้เพื่อนบ้านกิน อย่างอร็ดอร่อย การสังเวยครั้งที่2เป็นอันเสร็จสิ้นครับ แต่ว่าเลโอนายังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นี่สิวันที่กวิสเป้ลูกชายสุดที่รักของเขากำลังจะไปสนามรบเนี่ยมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้ว คนเป็นแม่ครับเขาอยากจะมั่นใจ 100% ว่าลูกของเขาจะปลอดภัย เพราะงั้นก็ เอาวะ เอาอีกคนแล้วกัน เหยื่อรายที่ 3 ของเราครับเวอร์จิเนียเคซิโปครับเขาเป็นเซเลบประจำแถวนี้ เขาเป็นอดีตนักร้องโอเปร่าเสียงดีครับที่ออกจากวงการมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับอยู่ดีไม่ว่าดีคุณเวอร์จิเนียของเราครับเขาอยากจะกลับเข้าวงการ แล้วเขาจะทำยังไงล่ะ แน่นอนครับมีปัญหาปรึกษาเลโอนาแล้วทุกปัญหาของคุณจะหายไปรวมถึงตัวคุณด้วย เลโอนาก็บอกได้เลยเพื่อน เดี๋ยวเลโอนาหางานให้ ไม่กี่วันหลังจากนั้นครับเลโอนาก็กลับมาพร้อมกับข่าวดี ว่าเขาหางานให้เพื่อนได้แล้ว มันเป็นงานตำแหน่งเลขาให้กับพวกคนใหญ่คนโตที่เขาจัดงานอีเวนต์ งาน art งานเพลงอะไรต่างๆสำหรับเวอร์จิเนียครับ งานนี้มันเหมาะมากที่จะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการกลับคืนวงการของเขา เพราะงั้นเวอร์จิเนียก็ตอบตกลงและเตรียมตัวออกเดินทาง และแน่นอนครับก็เหมือนเหยื่อ2คนแรกนั่นแหละ ก่อนออกเดินทางเวอร์จิเนียก็เอาจดหมายแวะมาให้ที่ร้านของเลโอนาดื่มไวน์ฉลองกันสักแก้ว แล้วเวอร์จิเนียก็กลายเป็นเค้ก แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เค้กครับเวอร์จิเนียที่ถูกเอาไปโยนลงหม้อถูกเอาผสมกับโซดาไฟเนี่ยแทนที่จะกลายเป็นตะกอนสีดำๆเหมือน2คนแรก ครั้งนี้ครับมันดันออกมากลายเป็นก้อนสีขาว สวย เนียน เลโอนาก็เลยเอาเวอร์จิเนียมาผสมกับอย่างอื่น กลายเป็นสบู่ก้อน แล้วก็เอาไปแจกให้เพื่อนบ้านอาบ พร้อมกับเค้ก หลังจากสังเวยเพื่อนไป3คนแล้วครับเลโอนาเริ่มมั่นใจละว่าลูกชายของเขาจะปลอดภัย แต่ทีนี้ครับการสังเวยเวอร์จิเนียเป็นความคิดที่ผิดพลาดครับ การที่ผู้หญิงวัยกลางคนกับอดีตคุณครูตกงานคนหนึ่งหายตัวไปจากเมืองเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยหรอก แถมทั้งสองคนก็ไม่ได้มีญาติมีครอบครัวอยู่ในเมือง แต่ว่าการที่เซเลบประจำเมืองที่มีน้องสาวที่เพิ่งคุยกันเมื่อไม่กี่วันก่อน อยู่ดีๆหายตัวไปเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง น้องของเวอร์จิเนียครับเขาไม่เชื่อว่าเวอร์จิเนียที่เพิ่งคุยกันเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยอยู่ดีๆจะออกจากเมืองไปโดยไม่ล่ำไม่ลากันสักคำและครั้งสุดท้ายที่น้องเห็นครับคือเวอร์จิเนียกำลังเดินเข้าไปในร้านของเลโอนาน้องก็เลยไปแจ้งความครับหลังจากตำรวจสืบไปสืบมาอยู่พักหนึ่งเขาก็เริ่มเห็น pattern ครับว่ามันมีคนหายไปจากเมืองนี้3คนแล้วนี่หว่าและทุกคนที่หายไปหายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างเมืองกันทั้งนั้นทิ้งไว้แค่จดหมายบอกแค่ว่าตอนนี้ happy สบายดีไม่มีอะไรต้องห่วงเหยื่อทุกคนที่หายไปต่างก็แวะไปหาเลโอนาก่อนจะหายตัวไปกันทั้งนั้น ตำรวจก็เลยไปจับเลโอนาพร้อมกับคนบ้านครับ เขาไปเจอก้อนตะกอนดำๆอยู่ในแท้งน้ำทิ้ง ในตะกอนมีชิ้นส่วนกระดูกแล้วก็ฟันปลอมที่ดันไป match กับฟันปลอมของเหยื่อ จดหมายของทุกคนที่หายตัวไปถูกพบในบ้านของเลโอนา เขาเจอขวานที่ใช้ก่อเหตุ เจอกะละมังใส่เลือด เจอหม้อที่ใช้ต้มสบู่ แล้วก็เตาที่ใช้อบเค้ก เลโอนาปิดปากเงียบครับ ไม่พูดไม่จาไม่ยอมสารภาพอะไรทั้งนั้น ตลอดการไต่สวนครับ ไม่มีสักคนครับที่เชื่อว่าเลโอนาจะสามารถทำเรื่องนี้ได้ด้วยตัวเขาคนเดียว สายตาของทุกคนในศาลครับพุ่งเป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็คือจูเซเป้ลูกชายคนโตที่เลโอนารักและหวงแหน เท่านั้นแหละครับ สัญชาตญาณความเป็นแม่ที่อยากจะปกป้องลูกชายสุดที่รักก็ทำงาน เลโอนาสารภาพทุกอย่างหมดเปลือกครับ บอกทุกขั้นตอนตั้งแต่การเริ่มให้คำปรึกษา การออกอุบาย วิธีทำสบู่ ยันสูตรทำเค้ก เลโอนาบอกเอาศพจากห้องดับจิตมาเลยอันหนึ่ง เดี๋ยวทำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ 20 นาทีก็เสร็จ สุดท้าย Leonarda Cianciulli ก็โดนโทษจำคุกไปทั้งหมด 30 ปี แล้วก็ใช้ชีวิตที่เหลือต่อในโรงพยาบาลจิตเวชตรงตามที่หมอดูทายไว้เป๊ะ ว่ามือซ้ายหมอเห็นคุก มือขวาหมอเห็นวอร์ดจิตเวช